ครับวันนี้พบกับนาย ออน ทัวร์ครับวันนี้ นี่ครับจะมาลาบเป็ด อำเป็ด ยังให้ยัง หนึ่งเข้าฮ้อนๆเอายัง มาแล้วมันโทรหาผมคนนี้นี่ครับ จะอำเลือดครับ
เอาเปียก ที่จะไม่ถามผม
งามบ่ตัวใหญ่ครับบ่
เป็นเอาครับนี่ เป็ดปักกิ่งวะ
ว่าเป็ดแต่นั้น
ฮะ
เป็ดมันมัน กิ้งกิ้งกิ้ง เจ็ดเจ็ด เก้า
มื่อนี้เก็บทุกขั้นตอนเลยมื่อนี้ เอาครับผู้มาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาแต่ไก่กับมานี่นี่
เอาอย่า นั่งเลยนั่งเลย
กัดกัด
เอาได้เลยครับ
<laughs>
โอ้ย ช่วยไข่เนาะ แล้วสวัสดีครับ
บรรยากาศเต้นรถครับ
ห้าบาท
โอ้บ่ครับ
บรรยากาศเต้นรถ มาเที่ยวในเมืองครับมื้อนี้
ไม่กินกองปลานี้
มากินของป่าในเมือง ไต่มันจุเลยนะไต่มัน เออไต่จุเลยว่ะ
ตัวใหญ่แท้
สามโลกว่ามัน
คุณน่ะ
สามโลครึ่งนี่
งามเนาะ
มันกินได้บ่น่ะ มันกินได้อยู่
กินรถ
สามโลป่ะครับแน่นไหลแล้ว
นี่บ้าน
ที่แรกว่ามันว่ามัน แม่นตัวเหี้ยได้ว่าเอา
เลี้ยนหมู
เอาก็บังยังไง แรงกับเบียร์
แรกนี่มันคิดว่าขึ้นต้นโอ้
เหี้ยว่าขึ้นต้นไม้
เลี้ยน
แต่ว่าแล้วคือต้นไม้ เบิ้งเบิ้งทำนี่มันแต่ว่าก็ตัวเดียวกันเพียงตัวเดียวกันเลย
คือกันเบิด
เออเพศตัวเดียวกันละ
แต่ว่ามันผิดกันว่าขึ้นคือ ว่าขึ้นต้นไม้ว่าก็ว่าขึ้น
คือว่าถ้ามันกินของเรากินเพื่อน เหี้ยครับแล่นกัน
มันไม่เป็นกินด้วยกัน
เออ
กินด้วยกัน
เออ
เลี้ยน
จูไตดีไหม คนคนเขากินเลย ไตวะ
โอ้ไก่
โอ้
ไอ้ดิบเลย
แมนครับคนคนเขากินเลย
เราเปลี่ยนนอกสูง โอ้บาง ครับที่ผ่านมาที่เก็บมันยุ่งสายตรวจครับ
มาเลยสิปิดใส่
ครับมันต้องเอาเมียว เออ ปลาสิทอดบ่มีบ่มีผู้ทอดหรอกพวกเนี้ย
บ่บ่ต้องถอดออกนะ
ต้มดีแล้ว
อันนี้ลาบบ่ดิ
ลาบ ครับ
ลาบเลือด
พี่น้องจะบ่ายครับพี่
ตัวละร้อย
กิโลละร้อยครับ
พี่น้องอร่อย
ก็ซื้อกินอยู่เนาะ
ว่าซื้อกินตัว
ผมอ้วนดีเนาะ
โอ้ยควรครับ
แต่ว่าเขาเลี้ยงดีนี่
น้ำต้มขึ้นหน่อยแต่ว่า ต้องสอบกุ้งไทยเนาะ ขาจะมาเนี่ย
ซุ้มดูมันมัน
ฮะ
ดูมันบ่
ลูกลูกพ่ท่านใส่ ลวกนี่ออกก่อน นี่เอาก้อย ก้อย
เดี๋ยวครับอันนี้จะลาบ ชิมใส่นะครับ
มาแห้ง
อืม ใบยังไงใส่ใบ
ใบเสียว
ใบเสี้ยว
ใบเสียวปลา เสียวสมัยก่อนเรื่องได้กิน แถวบ้านในมันบ่ใครมี
เป็นไง มาอยู่ในเมือง
ไม่อยู่ในเมืองแล้วต้นเสียว เอาแม่หาแม่ต้นเสียวอยู่บ้านห้อง
วันนี้ตั้งใจเนี่ย
เมื่อเอาไว้ข้างกัน
อันนี้ก็เลยบ่
ข้าง
ได้ได้
ข้างข้าง
โทรถามมันขนาดนี้มันแล้วหรอวะ
ไม่ใช่สั้นใน
แล้วเราเขาไปเอา
พูดพูด ที่หลังของน้ำ ท่านไล่ยังมีผมก็ นี่กองน้ำ
โอ้เราไปกินเล่นเนาะ
อยู่ข้างหลัง
ไปไปเปิ้ลออกไป ออกไป
จะตับมันจักไหม เริ่มตัว
ยังมาบ่
อืม ตัวลูกข่อยบ่ได้กินข้าว
เอาไปมัดแม่
เว้ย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  ไปนี่มันฟังว่าเขา
เปิด
มีพวงไข่บ่เนาะ
ว่าอันหัวใจมัน
อืม ใช่ละ
ผมเงินตะกี้นะผมว่าไปจับอยู่เยี่ยมงานผมเนี่ย ผมเงินได้อยู่ โอ้ยได้ครับโอ้เนาะ ผมเลยผมบอกให้ขาวตู้นี้ไม่ได้เจอกูเอง จับได้สองคน
อันนี้ไปทลับ
จับเงินพันหนึ่ง แต่มันเอาไม่มาว่าขอผมพันหนึ่งผมก็ให้ดี ผมบอก แต่มาผมก็ได้ขาวตู้ ตั้ง ผมใส่ตู้ทั้งเดียให้อะไร เดี๋ยวมึง
ขันขัน
เดี๋ยวเปิดมาไหมเปิดเปิดจะกวนลูกเปิดวันนี้ มึงเป็นลูกกำกูมีวะ ไปใส่ไปด้วยเอ็น
บ่แล้วอีวะได้มาอีวะวันอาทิตย์
เฮ้ย
บ่แล้ววะ
หมดแล้ว
เงียบยากวะ
น้ำยัง
ละเอียดหมื่นโต
เบอร์กันนะ
นำโดย
มันมีแนวกินพูดเบอร์เร็วเร็วเร็ว
หน้าบัตรครับ
น้ำยัง
นี่หมอนี่มันมาควักเลย มาเลยมาเลย
นี่คือ
แล้วแม่คนเก๋ลง
คือไม่ได้นี่คือ
ก่อนแบบ
คือ
ที่หลายก็ไปโรงเรียนมาเนี่ย ฮะ
เด็กเสียนเนาะ
เด็กเสียนบอกใช้วิดีโอต้องเปิดไฟความ
ครับ
ไปโรงเรียน
แฟตครับเขาเป็นแฟต ขันนั้นเป็นสม
การเทสสม
ขันเทสสมเลย
เทสสมเป็ด ปนบัด ใช่ป่ะ
ไป
เบอร์เบอร์มานี่
ไม่น่ากินแต่เราแล้วเรา
เบอร์มานี่
เราคน ห่างนี่
เป็นไห้ได้ยังนี่
ต่
ไปใส่น้ำหมากไปใส่กับอะไรได้บัด
จำได้เนาะถ้ากับทิ้งหาง ลงกับทิ้งหางจำได้
นอนในเฮียนน้ำก้นเนาะ ต้องมันต้องอาบน้ำเนี่ยผมอาบมา อาบผมเอาพงสาหัวผมพระท่านเขาไปซื้อก่อนซึ่งพูดมันผมสาหัวมันอาบเหมือนกัน
หมามึงตายไปไหน
ำบ่แล้วเอาอยู่ตายเนาะเอาอยู่ตาย
ปล่อยไปหัวขาไปใช่ปะ
ปล่อยไว้แล้วปล่อยออกนอก
แล้วพ่อนะเอ็มเมื่อนั้นผักหอมสะเลยเนาะมือเศร้า
ไม่ได้กินง่ายว่ะก็ได้ใจ
สูตรตำก็นี่สูตรตำสูตรตำ
ไปออกซัปเปอร์
มันกินรสนี่ไง
ไม่เห็นมาได้
ว้า
เพราะว่าทำมา
อ่า โอ้ได้ให้ง่ายกล้องดูหวาดดินี่
ปนปน
คนเป็ด
ปนเป็ด ตะเปิด
เรียบร้อยครับ
นุ่มบัด
ไต
ตู้ของมัน
สายไฟเลย
เตะบอล
ตามตัวอะไรนะตาม
เสียปากบ่
ก็เลยติดเครื่อง
เออ
ว่าเป็นกระจกบอก บอกใช่อยู่
เดี๋ยวทะเลาะเบิ่งตอนซิมครับบัดนี้
ลองแก๊สขาดแก๊สออกไหม
โอ้ย
ไป
เพื่อปวดลูกว่าสินะ โอ้โห
ไม่มันเป็นเน่าเหนียวทีเนาะ
ว่าไง ดีกว่า
จักใส่น้ำเนี่ยครับสมมุติเอานะครับ
ไปอยู่ว่าอยู่ว่า
มัน ใส่น้ำปลาแดกก็คือว่า
ที่กาสถานที่ท่าท่านนั่นน้ำมันได้มาก
บ่บ่กินบ่กินราคา
ยังไง
ตัวจังละ ตัวจังไหน
ลาบเลือด
รับเลยก็ซื้อนี่แต่ว่าใส่ข้าวขวดใส่นี่
เราใส่นี่ตัวผมว่าใส่เยอะจัง
บ่หรือว่าใส่หันก่อน
ไอ้บุหรี่
โอ้พี่ขวดตับไม่ไหม
ใส่มันก็ใส่คือกัน
บัดนี้สดแบบ อันนี้เลยนะ
ลาบลู
ลาบเลียดลาบเลียด นี่ลาบเลียด เออ ครับเด้อ
เออโชว์แล้ว
โอ้กูกูโอ้แล้ว
สูตร สูตรท่านเจ้าคุณ
ใส่สองหม่องได้บ่น
อันอัน ยิบ
โอ้นี่อันนี้โอ้ย
แป้งไอ้พวกผู้หญิงบุก
อ๋อ
บุก
แบ่งเป็นสองถ้วยครับนี่
อืมเป็นสองส่วน
แน่นอน
เอาบอกตรงเลยไม่กินได้หรอ
แต่ว่าต้องกิน ไปที่สามมาเนี่ย
จ้า จ้าได้ไหมล่ะ
เขาจะไอ้มันนี่เขาจะไปที่ไม่เขาบอก
โบ
กวาดเชื้อโรค
ไม่ใช่ปุ๊บเอาไม่บอก
เสื้อ
แต่ว่าเขาว่าผู้ใหญ่ได้เองเชื้อโรคหลายเนาะ
บ่น้องเอ๋น่ะสิ
เล็กหน่อยว่าเป็นไง
หัวใจ
โอ้โอ้
ใต้มันหน่อย
นั่นเป็นเด็กน้อย
โอ้
เชื้อโรคมันหลาย
บ่นึกว่าผู้ใหญ่สิวุฒิเด็กน้อยสินำเสื้อเข้าไป
บ่น้องเอ๋เชื่อ
ว่าเรื่องมากลูกลูกผมนี่
แปลว่าเด็กหน่อยมัน ต้องต้านทานบ่ได้
ใส่หอมลงไปครับ
เจ็ดกิโล
หน้าปรุงลงไปนี่
ปรุงแล้ว
ใส่แล้ว
ใส่หมดตัวอย่างน้ำตาลปรุงบ่ได้ปรุงน้ำปลาแดกอย่างเดียว
เจ็ดเดือน
ครับลองซิมมันก่อน
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนก็สร้าง
เดี๋ยวลองใส่ พริก
ผักสนีนี่บ่มีวะ
ผมมีใส่นะเอาบ้านเขาหลด
เดี๋ยวบ้านๆเนาะ
นะครับลองซิมมันครับ
นี่ได้เดือนนึงอยู่
ผมนี้เดือน
เขาจะจัดการให้เพิ่นเขาแต่มาปูคือ
บ่พรุ่งนี้ออกก่อน
โอ้ยผมมากินเนี่ย
โอ้ความที่สามโอ้ความที่สามสิบพฤษภา
อืม
บ่เดี๋ยวหน่อยมันจะเดือน
พอดีแล้ว
เจ็ด
ต้องคลอดเจ็ดเดือน
เกิดเล่ามากินเนี่ยกูว่า
เจ็ดเดือนพอดี
ช่วย
สองเดือนกับ
มันได้พาวะมันจะออก
หือ
ค่ะ
มาครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้เจ็บท้อง
ยัง เราเสียใจบ่
คือถ้าน้ำข้ามหมดเด็กน้อยก็
บัวละ
ขี่มอเตอร์ไซค์ดู
อืม นี่ครับจะซิมมาครับใส่เลือด
ไม่ได้กินตลอดเนาะปอไหม
เออ
นิสัยบ่ดีน้อยก่อน
อืม
โอ้ยออก YouTube ไหมออก YouTube อยู่
ใช่น่ะ
อะไรอยู่ไอ้ด้าไม่นี่
ลูกใต้
คือ
นี่บ่
ไปเล่น
ว่าด่ามันขนาด
โอ้ยไปอยู่มาเนาะ
ตอนนี้ใส่ปะ
ลูกใต้ไปเล่นคู่แบบนี้ก่อน
เอาขึ้นเหนียวสินะ
สายโรคพันข้อ
เอาก็เดี๋ยวสิตัวเรียกเรียกแท้เนาะเรียกเขาขาบ่
อะไรก็เป็นตามแต่เรื่องหลายอย่าง
ได้อะไรไป
คือเนี่ย สีใส่
ไปโรงพยาบาล
บ่ได้
ซุปใส่น้ำตัวซุปมันบ่เหนียว
บ่ได้ขั้นวะนี่
ค่าปะค่ะ
โอ้ยบ่ขัดในหน้าขัน
จอน ว่าก็จอน
ซุปมันบ่ซุปมันบ่เหนียวหูจักบ่
ไปว่ะ
คือหนึ่ง
แต่แต่แต่ก่อนก็ค่ะ
ว่าว่า
อยากทายอยากให้งามต้องใส่
โอ้แค่แค่ไปขาย
แม่น
จังซี่
เขาไปจอขึ้น
ลองซิมก่อน รับได้ครับนี่คือลาบเลือด
แต่ว่านัวบ่ท่านนี่ท่านนี่ปรุงหมดเพิ่นใส่ผงชูรสไปวะ
เรา เงินน้อยแบบ เงินกัน
ห้วย
มันหลายอย่างหลายเคสเลย
เดี๋ยวซิมก่อน
ปืนเขามา
ว่าเป็นยัง
ลืมใส่ผงชูรส
แต่เขามาตายแล้วอ่ะตาย
นี่ดี บ่ใส่ผงชูรส
การท้อง ไปไว้
ครับผม
แซ่บเก่าน่ะ
เรา ยังสี่กับมี่เลยว่ะ
อืม
หลายสาเหตุค่ะหลายอย่าง
มาเที่ยวเยี่ยม เขาจะจัดการอยู่
ออกมาได้จะโลจะจำได้ปะ
ออกมาอยู่ประมาณ
ลืมตัวลืมใส่ผงชูรสจริง
ประมาณ
จางให้เข้ม
ประมาณโล
อันนี้ได้ผมพอดีละ
โลขีด
เพราะ
เข้มบ่
เข้มแล้ว
โลเจ็ด
ผมมีจะโก้บ่
ได้โลห้า
เข้มเข้ากับโค
ว่า
ปกติได้มามันต้องสองโลเลย
สองโลห้า
ต้องใส่
สองโล
ใส่หลายมันดี
บ่
เข้มบ่ดี
ปกติไหม
แม่นครับ
สองโลห้า
ครับสองโลสอง
มาตรฐาน
บ่ต่ำกว่าสองบ่
โลขึ้น
พอนี้นะครับกับเพื่อนรักครับ
แม่นครับ เพราะว่ากันตามว่านี่
กินแต่ว่ากินน้ำเขียวครับโอ้มารยาทดีวะ
แม่น้องออกไปเขาก็ไว้เขาเยี่ยม
แม่นจ้ะตอนนี้
หน้าตาดูหน้าตาหน่อย
อ่า
ไอซียู
เพราะว่าเขา
ดูหน้าตาครับ
เลย
เออเขาจะเป็นผู้เป็น
หน้าตากินน้ำเขียว
อยู่ในตู้โอ้
ตู้โยน้อย
แต่ว่าเพิ่นว่าสมัคร YouTube ครับเพิ่นว่าสิ
ได้แล้วมือแง่เข้าไปบาย
เออแม่นได้อยู่
อุ้มบ่ได้
เขาไว้เขาไปเขายัน
เขาบ่ให้อุ้มเขาบ่ให้
เขายันน้ำเชี่ยเขาไปหาเป็นเล็กน้อย
จ้ะ เขาอยากเด็กน้อยเชื่อ
พอกับนายออนทัวร์ไหมครับคลิปหน้า
อย่าลืม
เอา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
ก็ได้ไง มัน อยู่มั่ว
แม่แม่แม่ออกยูทูบออกยูทูบ
บ๊ายบาย
เออ
มั่วหา
แม่
เออ
มามามา
ออกยูทูบ
บรรยากาศเต้นตาบัดครับมื้อนี้
แม่นค่ะจะปอด
มาเที่ยวในเมืองแต่ว่าบ่เมื่อครับมื้อนี้บ่กลับเมื่อครับ
แข็งแรงอยู่ค่ะ เพิ่นป่วยบ่
พาเมีย
แต่ผู้แรกนี่
เปลี่ยนบรรยากาศก่อนมื้อนี้
อาทิตย์
นอนตากแอร์
โรงพยาบาลเขาโรงพยาบาลในสาขาผมไปเขาเบิด
ไปเที่ยวตะวันแดงวะ
หมอได้ดังๆที่นี่
ฮะ
ฮะ
ไปตะวันแดงวะ
เขาที่นี่อย่างเดียว
อันเลี้ยงกับไป
ตัวเป็นปอดลูกผู้ชายที่แดงแต่ผู้หญิงแข็งแรงอยู่ผู้หญิงไม่ได้เขา
ผมมีอยู่สองร้อย <laughs>
แข็งแรงอยู่ผู้แรกนี่โอ้
อ่ะแนะนำแนะนำ
อาทิตย์ละเที่ย บ่ว่าเข้าไปหัวปันใจบ่ยิ้ม
ผู้ชายบ่ค่ะปอด
แม่น บ่เข้าไปต่อบ่เข้าไปต่อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตามึงแดงคนเว้ยทั้งพี่มันสะท้อนไฟไหม
คนเมา
คนเมาคน
อุ้ยเอาไปก่อนไป
อืม เออนี่หนายังขาวเลยโอ้หนังก็ดำแต่ว่า
ขนาดดำยังไม่ลงมาไทย
มืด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  แสงสว่างมาพ่อ
แนะนำด้วย เพื่อนกอดครับมื้อนี้ กับน้องหยังเกาะ
เมย์ค่ะ
น้องเมย์
น้องบึง
น้องเมย์บอกไปมึงอะไรเนาะ ไปนะแต่บอก
เจ็บเจ็บต้องลอง
โอ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วตอนมาใส่ใส่ผงชูรส
เดี๋ยวเจ๊ผมปรุง
บอกกับเมียไว้ดิ โอ้ยเดี๋ยวโทรหาเด้อวันงอกกับผู้สาวเด้อเหมือนกันนี่
รักนะเนาะรักหน้าเด็กโง่ แต่ไม่เราขอเป็นคุณบอก
เต้นไสเต้นง่ายมากเลย
โอ้ยยังไม่
นี่เนี่ยการที่มีเส้นเลย
อ๋อเดี๋ยวขอ
เราฟังพี่เนี่ย
อ๋อครับ